สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน อย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวของสโมสรลิเวอร์พูล ประจำวันในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกับบทสัมภาษณ์ของมาเซโล บิเอลซาผู้จัดการทีมของทีมชาติอุรุกวัยก่อนเลยนะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมายืนยันนะครับว่า ดาวิงดูนเยสเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับดาวิงดูนเยสนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอุรุกวัยด้วยนะ ซึ่งก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือในช่วงพักครึ่งเนี่ยแกก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ ซึ่งหลังเกมเนี่ยก็มีสื่อเจ้าหนึ่งได้สอบถามไปที่มาเซโล บิเอลซาผู้จัดการทีมของ ทีมชาติอุรุกวัยนะครับว่าเพราะอะไรคุณถึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนดาวิงดูนเยสออกจากทีมล่ะ บิเอลซานะครับเขาก็ตอบประมาณว่า ดาวิงนูนเยสเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อเล็กน้อยนะ และมันทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้ารับการตรวจสอบซึ่งมันก็พอดิบพอดีกับที่ผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะต้องสั่งพักเขาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาลงสนามค่อนข้างที่จะบ่อย และผมใช้งานเขามากเกินไปแล้ว มาซิโล บิเอลซาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าอาการบาดเจ็บของดาวิงนูนเยสเนี่ยไม่ค่อยน่ากังวลสักเท่าไหร่นะครับและทันทีที่เขา กลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็น่าจะฟิตพร้อมในเกมที่จะพบกับสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ที่จะทำการแข่งขันกันในค่ำคืนของวันเสาร์นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของลินิเกอร์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาหนุนนะครับว่าให้เจอร์เกนคล็อปเนี่ยพยายามดันไอ้เจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้ามาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับ ก็สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับในช่วงท้ายของซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆนะครับด้วยสถานการณ์กองกลางที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้เจอร์เกนคล็อปเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับจำเป็นจะต้อง ส่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงสนามเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับซึ่งประเด็นก็คือแกดันทำได้ดีด้วยนะ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันก็มีอดีตนักเตะเก่าที่ชื่อว่าแกรี่ลีนิเกอร์ ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเขาก็ยังคงอยากจะให้เจอร์เกนคล็อปเนี่ยพยายามดัน ไอ้เจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้ามาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางเหมือนในช่วงซีซั่นที่แล้วนะครับ โดยแกนะครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่าผมเนี่ยพูดถึงเรื่องตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ผมยังคงอยากจะเห็นเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนช่วงท้ายซีซั่นก่อน จุดเด่นของเขาในตอนที่เล่นตำแหน่งแบ็คเนี่ยมันก็คือการผ่านบอล ซึ่งถ้าหากเรามาคิดคิดดูแล้วถ้าหากเขาย้ายมาเล่นตำแหน่งกองกลางล่ะเราน่าจะได้เห็นความหวือหวาจากตัวเขามากกว่านี้เพราะเขาสามารถส่งไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็ได้ อย่าลืมนะว่าเขาเนี่ยเติบโตมาในตำแหน่งกองกลางแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็ถูกดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งเขาก็ทำมันได้ดีด้วยจึงไม่แปลกที่เขาจะได้รับโอกาสให้เล่นประจำในตำแหน่งนั้น ในสายตาของผมเนี่ยถ้าหากจะถามว่าเขาเป็นกองหลังที่ดีหรือเปล่า ผมคิดว่าไม่ใช่นะเขาไม่ใช่กองหลังที่ดีอย่างแน่นอนเขาไม่เหมาะที่จะเล่นเกมรับ เขาเหมาะมากๆที่จะเล่นเป็นกองกลางตัวรุกในฐานะเพลย์เมคเกอร์ผมมั่นใจเลยว่าเขาจะสามารถครองเกมและสามารถสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน แกรี่ ลินิเกอร์ก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอเย่นส่วนตัวของคล็อปกันต่อเลยนะครับเพราะล่าสุด เอเย่นของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยได้ออกมายืนยันนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่มีวันย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลและไปคุมทีมชาติเยอรมันโดยเด็ดขาดนะครับ ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับมันก็มีข่าวลือแปลกๆที่ถูกรายงานออกมาจากสื่อในประเทศเยอรมันนะครับไม่ว่าจะเป็นบิลสปอร์ตบิลอะไรประมาณนี้นะครับประมาณว่าหลังจากที่ ทีมชาติเยอรมันเนี่ยปลดผู้จัดการทีมของพวกเขานะครับ ทีมชาติเยอรมันเนี่ยก็จะพยายามไปดึงเจอร์เก้นคล็อปนี่แหละเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งนี้ ซึ่งประเด็นนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสื่อที่ชื่อว่าสปอตชุกนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อสื่อถูกหรือเปล่านะ ได้ไปเจอตัวของมาร์ค โคซิกเก้นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือเอเย่นส่วนตัวของทางคล็อปนั่นเองนะครับ และสื่อเนี่ยก็ถามเอเย่นของคล็อปประมาณว่าข่าวลือที่ว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยจะดึงทางเจอร์เก้นคล็อป เข้าไปนั่งในตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหม เอเย่นของคล็อปนะครับเขาก็บอกประมาณว่า เรื่องนี้มันไม่มีความจริงแต่อย่างใดนะ เจอร์เก้นคล็อปเขามีสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูล และในตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นโค้ชทีมชาติ เอเย่นส่วนตัวของทางเจอร์เก้นคล็อปก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าก็สำหรับข่าวนี้ก็น่าจะทำให้แฟนบอลหลายต่อหลายคนของลิเวอร์พูลเนี่ยสบายใจกันบ้างนะครับถ้าหากได้รับการยืนยันจากเอเย่นของเจอร์เก้นคล็อปว่ายังไงเขาก็จะอยู่คุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ของเจ้าบรูโน่ กิมาไรส์ต่อเลยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยว่าไม่แน่นะครับลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้เงินอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อที่จะดึงตัวเขาเข้ามาสู่ทีมนะ ก็สำหรับในช่วงช่วงนี้นะครับอยู่ดีทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถูกรายงานว่าเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังเกาะติดสถานการณ์แข้งในตำแหน่งกองกลางของนิวคาสเซิลอย่างไอ้เจ้าบรูโน่กิมาไลนะครับเพียงแต่ประเด็นก็คือเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับมันมีสื่อนำโดยลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับได้รายงานว่าในตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลกำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขานะครับเพราะพวกเขาเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าเจ้ากิมาไลเนี่ยเป็นที่หมายตาและก็หมายปองของหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด แล้วก็เชลซีประมาณนี้นะครับซึ่งตามข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าหากทางนิวคาสเซิลสามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับกิมาไลได้สำเร็จนะ ค่าตัวของเขาเนี่ยมันน่าจะกระโดดไปแตะในระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในทันทีนะครับถ้าหากทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย จะพยายามดึงเขาเข้าเสริมทีมในตลาดซัมเมอร์ครั้งหน้า ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วทำไมลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องดึงไอ้เจ้าบรูโน่กิมาไลเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคนล่ะทั้งๆที่ในตลาดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้แข้งในตำแหน่ง กองกลางเข้ามาหลายคนแล้วนะครับ ทางนักข่าวคนดังอย่างเบนจาคอบนะครับเขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างคัทออฟไซด์ถึงประเด็นนี้ด้วยนะ เขาบอกนะครับประมาณว่าจริงๆเนี่ยไอ้เจ้าบรูโน่กิมาไลเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อป สนใจตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ หลักๆก็เป็นเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยเสียแข้งในตำแหน่งกองกลางออกไปหลายคนนะ แล้วที่ได้เข้ามาเนี่ยมันก็ยังไม่พอกับความต้องการของทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับเพราะจริงๆเนี่ยตอนแรกเจอร์เก้นคล็อปเขาต้องการหนึ่งนักเตะที่อยู่ในระดับเดียวกันกับพวกมอยเซสไซเซโดอะไรประมาณนี้นะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้เพียงแค่ไลอันกาเวนเบิร์กเข้ามาแทนนะครับมันก็เลยทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยยังคงมีความคิดอยู่นะครับว่าถ้าหากอยากจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับไปลุ้นแชมป์ในแบบระยะยาวนะครับการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลาง มันก็น่าจะมีเพิ่มเติมมาอีกสักหนึ่งคนนะครับและคนนั้นเนี่ยน่าจะต้องเป็นนักเตะที่สามารถใช้ได้ทันทีซึ่งไอ้เจ้ากิมาไลเนี่ยก็มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วถ้าหากได้เข้ามาก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสร ลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไป อย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันละกันนะครับ ขอยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ